ข้างใน สีไปสีมา
พ่อ น้องยูแปรงฟันเสร็จแล้ว
ข้างบนยังไม่ได้แปรงเลย ข้างบน แปรงให้ทั่ว แปรงฟันเพื่ออะไร แปรงฟันเพื่อทำความสะอาด
รถไฟ
ฮะ
ฉันกินรถไฟ
มันเกี่ยวอะไรกับรถไฟอะ
มันวิ่งได้อะ
รถไฟมันก็วิ่งได้ดิ
มันรางรถไฟแตก มันรางรถไฟแตกอะ ไฟตกรางไม่รู้
โ
อ๋อ น้องยูแปรงฟันเสร็จแล้ว
โอเค โอเค